สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โจรอุกอาจ แทบรื้อทั้งบ้าน โจรขึ้นบ้าน กุ้งสุธิราช ครั้งนี้หนักสุด แทบรื้อไปทั้งบ้าน กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ เผยสภาพบ้านที่สิงห์บุรี หลังโดนหัวขโมย บุกเข้าบ้านยกเค้า เผย โดนมา 3-4 ครั้งแล้ว ครั้งนี้หนักสุด แถมเตรียมการจะกลับมาอีกรอบ วันที่ 25 พฤศจิกายน 67 ขโมยขึ้นบ้าน กุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัญ โดยนักร้องคนดัง โพสต์เฟซบุ๊กเผย ข่าวบ้านที่สิงห์บุรี โดนโจรขึ้นบ้านยกเค้า ทำบ้านพังเสียหาย เผย โดนโจรขึ้นบ้านมาแล้ว 3-4 ครั้ง ครั้งนี้หนักสุดๆ ล่าสุดไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองสิงห์บุรี พร้อมระบุทรัพย์สินที่เสียหายและเสียหายหลายรายการ บ้านผมที่สิงห์บุรีโดนยกเค้า มันอุกอาจมาก ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรี ติดตามด้วยนะครับ โดนมา 3-4 ครั้งแล้ว ครั้งนี้หนักสุด คงกะรื้อไปทั้งบ้านเลยมั้ง มันเตรียมการจะกลับมาอีกรอบ รายการทรัพย์สินที่สูญหายและเสียหายภายในบ้านกุ้งสุธิราช อำเภอเมือง สิงห์บุรี มีดังนี้ เตียงนอนไม้ 6 ฟุต 2 เตียง โทรทัศน์จอแบนขนาดใหญ่ เครื่องปั๊มน้ำ สายไฟ และหลอดไฟ โต๊ะเก้าอี้ไม้สัก ไม้มีค่าต่างๆ เก็บไว้ไม่ทราบจำนวน ประตูเหล็กดัด มุ้งลวด ตู้เย็น คอมแอร์ จำนวน 4 เครื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ